ลูกค้าจ๋าน้องเป็นคนที่มีรอยแผลเป็นตรงนี้นะ มันเป็นแผลเป็นเลยอะ ไม่หายอะนี่
ว้าย ใครทำไหนพูด
น้องหมึกขำลูกค้าดูนะ
นี่เลย
อุ๊ถ้าท้องแขนน้องต้องใช้เบอร์สองสิเพราะว่าเดี๋ยวน้องมันไม่กบสีด้วยตัวแบบไม่รู้เหมือนกันท้องแขนมันขาวก็หน้าน้องอีกน้องนอยอะ นอยแล้ว
นอยละนอยอีก
ท้องแขนขาวก็หน้าน้องดูสีก่อนเบอร์ศูนย์สอง นี่ ลูกค้าจ๋าน้องมากรบผิวให้ดู เอ็ม ซี เอ็ม สวยมากขอบคุณค่ะคุณปามูน่ารักอ่ะคิดถึงจังเลยคิดถึงจังเลย ลูกค้าดูนะคุณปามูเขามี cushion แล้วนะยังไงรีบช็อปนะคะวันนี้นะคะเดี๋ยวน้องให้ดูดีกว่าว่าเขากบได้จริงหรือเปล่าหนึ่งสองสาม ปั๊บ ปั๊บ ปั๊บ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 อันนี้คือปั๊มเดียวนะเนี่ย แม่
โอ้ปั๊มเดียวเกีย
แม่อยู่บ้านคือร้องแล้วตกใจนะว่าใครเรียก
ปั๊มเดียวคือเกียร์ได้ทั้งแขนเลยเหรอ
ว้ายลูกค้า
โอ้ my god
อาเกี่ยวขอบๆหน่อยด้วยความแบบผิวแขนมันไม่เท่ากันนะแม่นะยังไงก็มองข้ามความความเลือกเฉดสีของ cushion น้องไปเดี๋ยวน้องให้ดูความนี้ดีกว่า แม่
เรียกแม่ดังมาก
ฮัลโหล <laughs> คุณปาโมบอกว่า cushion น่าโดนมากผิวมันใช้ได้ไหมคะใช้ได้เขาคุมมันดีมากเอาจริงๆนะนี่น้องดูนี่ข้างนี้ อันนี้คืองานผิวของ cushion ฉ่ำๆโกโก้วิงวิงวับวับแบบนี้เลยค่ะคุณปามู่ค่ะ ต้องตำปะแม่ต้องมีปะของมันต้องมีอ่ะแม่ดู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 อันนี้คือปั๊มเดียวแต่กบรอยเวอร์รอยแผลเป็นด้วยนะไม่ใช่รอยแบบเล่นๆนะไม่ใช่รอยดำรอยแดงเล่นๆนะรอยแผลเป็นเลยนะแม่จ๋าแม่ดูได้เลยนะสี่วันนี้ปกติอะโปรโมชั่นเราคือจัดมาให้อยู่แล้วจากสี่เก้าเหลือสี่เจ็ดเก้าแต่คูปองตอกตอกลดเกินวันนี้ cushion เหลือสี่ร้อยสิบเก้าบาทและมีของแถมจ้า เวอร์มากที่สำคัญส่งฟรีด้วยลูกค้ายังไงรีบกดเลยรีบกดเลยนะคะใครได้กดลงตะกร้าแล้วรีบชำระตังค์ด้วยนะแม่นะเพราะว่าอะไรตอนนี้ตะกร้าค้างเยอะมากนะคะตะกร้าค้างเยอะมากใครนะคะตอนนี้คือแบบ ลูกค้าจ๋า แบ่งๆกันใช้นะเซ็ตมีไม่เยอะวันนี้เติมของในตะกร้าไม่เยอะยังไงก็ลูกค้ารีบกดให้ทัน บางครั้งอ่ะอาจจะไลฟ์ไม่จบแบบห้าโมงยี่สิบด้วยซ้ำมั้งถ้าตะกร้าหมดน้องก็คือจบไลฟ์ไม่สามารถขายต่อได้แล้วเพราะตอนนี้คือน้องมาเก็บตกให้ช่วงเช้าช่วงเช้าที่ เอ็ม ซี ไอ เขาไลฟ์ไปคือแบบลูกค้าหลายท่านบางท่านกดลงตะกร้าแล้วจ่ายตังค์ไม่ทันน้องก็เลยว่าโอเคงั้นเจอกันตอนรอบบ่ายสามสี่โมงเดี๋ยวน้องให้ลูกค้ากดชำระตังค์ให้ทัน ไม่รู้ตอนนี้ลูกค้าชำระตังค์ทันหรือเปล่าหรือชำระตังค์แล้วหรือยังถ้ายังแม่ด่วนๆเลยนะคะน้องไม่มีการไลฟ์รอบที่สามนะคะวันนี้
อืม
หนูยังไหว มาเลย หนูยังไหว
จริงหรือเปล่า
ปลดปล่อยฉัน